สวัสดีครับ เพื่อนมิตรทั้งหลาย ข้าพเจ้า พี่น้องบัณฑิตจะมาเป็นพยานในเรื่องของการได้รับความรอด ก่อนที่ข้าพเจ้าจะได้รับความรอดนั้น ข้าพเจ้ารู้จักพระเจ้า ผ่านการเรียนภาษาจีนของข้าพเจ้า ในช่วงแรกที่ข้าพเจ้าได้ยินเรื่องราวของพระเจ้า ข้าพเจ้าก็ได้คิดเพียงแต่ว่าเป็นศาสนาหนึ่งเท่านั้น ในตอนนั้นข้าพเจ้ายังคงใช้ชีวิตฝ่ายโลก หลังจากที่ข้าพเจ้า ได้ยินเรื่องราวของพระเจ้าในช่วงเรียนภาษาจีน ก็มีพี่คนหนึ่งที่สอนภาษาจีนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเนี่ยก็ได้ อ่ารู้จักกับการอธิษฐาน เขาแนะนำให้ข้าพเจ้าเนี่ยอธิษฐาน โอ้พระเยซู ในตอนนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ได้เริ่มอธิษฐานเลย ข้าพเจ้ารู้สึกว่า อ่าการอธิษฐานคืออะไร ข้าพเจ้าไม่รู้จัก ข้าพเจ้าก็รู้สึกเฉยๆ แต่เพื่อนของข้าพเจ้าที่ไปเรียนด้วยกันก็ได้ลองอธิษฐานกับพระเจ้า เขาก็มาเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่าการอธิษฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมาก และเป็นสิ่งที่ดีจริงๆนะ พระเจ้าเนี่ยช่วยเขาให้เขาอ่ะหมดความกังวลกระวายใจ ข้าพเจ้าจึงได้เริ่มอธิษฐาน ข้าพเจ้ารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ดี ข้าพเจ้าก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน ข้าพเจ้าก็อธิษฐานจากสิ่งเล็กๆ สิ่งที่ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึก กังวลใจในทั้งในเรื่องของการเรียนแล้วก็ในเรื่องของอ่าการทำงานด้วย ข้าพเจ้าเนี่ยก็รู้สึกว่าความกังวลใจเหล่านั้นน่ะก็ค่อยๆหายไป โอ้พระเยซูอีกประมาณสองเดือนข้าพเจ้าก็ได้รับความรอด โอ้พระองค์ข้าพเจ้าเนี่ยหลังจากที่ข้าพเจ้าได้รับความรอด ชีวิตของข้าพเจ้าก็ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยปกติในการดำเนินชีวิตของข้าพเจ้าเนี่ยข้าพเจ้าก็ไม่ได้เที่ยวในเรื่องของฝ่ายโลกสักเท่าไหร่ เพราะว่าข้าพเจ้าก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ข้าพเจ้าก็ไม่เที่ยว ข้าพเจ้าก็มีแต่ความตั้งใจ แต่ตอนนั้นข้าพเจ้าไม่ได้มีพระเจ้า ข้าไม่ได้ข้าพเจ้าเนี่ยไม่ได้ถูกเติมเต็มโดยพระองค์ ข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าข้าพเจ้าต้องอธิษฐานมากขึ้น ในช่วงนั้นข้าพเจ้าได้รู้จักกับพระเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าก็อธิษฐานกับพระองค์ตลอดเวลา ข้าพเจ้าเนี่ยเรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย ข้าพเจ้ารู้สึกว่าการทำงานเนี่ยเป็นสิ่งที่หนักมาก แต่พอข้าพเจ้าได้รู้จักพระเจ้า ข้าพเจ้าเนี่ยก็รู้สึกว่าการทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยในหนังในการอ่านหนังสือสอบเนี่ย ข้าพเจ้าก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายมาก มันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องรู้สึกกังวลกระวายใจใดๆ ข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าชีวิตหลังจากที่ได้รู้จักพระเจ้าเนี่ยเป็นความรู้สึกที่ดีมาก ข้าพเจ้ารู้สึกว่าข้าพเจ้าได้รับการอวยพระพร ข้าพเจ้ารู้สึกว่าพระเจ้าเนี่ยเป็น คนที่มาเติมเต็มให้กับข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยรู้สึกว่า โอ้ พระเยซูดีมากๆเลย ในชีวิตของข้าพเจ้าจะต้องรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น โอ้ ข้าพเจ้าก็อยากจะหนุนใจให้พี่น้องอ่าที่ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าให้ลองติดต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานดู ลองอธิษฐานไปสักระยะหนึ่ง เพื่อที่จะได้พบกับน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างแท้จริง แล้วสิ่งเหล่านี้จะสามารถที่จะทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าของเราเนี่ยมีจริง โอ้ พระเยซูขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ อาเมน